บทที่สี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสักเกสุวิหารติกะปิรัวัตถุสมิงมหาวานีมหาตาพิขูสังเคณนะสัตทิงปัจจามเตหิพิขูสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจโลกะทาตุหิทเทว,วตาเยฟูเยนะสันนิปติตาหุนติพระขวันตังทัศนายะพิขูสังคจ,จ,จัอัคโคจตุน,นังสุทธาวาสก,กายิกานางัง เทวานังเอตทะโโหสิอะยังโขพขวาสเกสุวิหารติกะปิราวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเขนะรัตถิงสัตถิงปัญจมัตเตหิพิคูสเตหิสัพเหวะอรหันเตหิทาสหิจโลกะทาตูหิเทวตาเยฟูเยนะสันนิปฏิตาหนติพระขวันตังทัศนายะพิขูสังคจันนูณะมยัมปีเยนะพขวาเตนุปะสังกะไมกะเมยามะอุปสัง กมิตวาพระข่ว่าโตสันติเกปัจจจปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปิมาณพระละวาปุริโสสัมมิจิตังวาพาหังปะสาเรยยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระข่วว่าโตปุระโตปะตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาพระขบวนตังอภพวาเทตวาเอกะมันตังอัฏังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกะเอกาเทวตาพระขบวโต,ตวสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปะวะนัตจะมิงเทวากายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมมังทักขิตาเยวะอประปราชิตังสังขันติ อทะโขปราเทวตาพระกบวโตวสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะรภิกวูวสัมมาทหังสุจิตตังอัตนโนอุชุกะมะกังสุสาระธีวเนตานิฆะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทะโขปราเทวตาพระกบวโต,วตวสันติเกอิมังคาถังอภาสสิขีรัง เชตวาปารีคังอิทธกขรังโอหัตจมมเนชาเตจรันติสุว่าทุทาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอ,อปร,ราเทวาตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาถังอฟาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนตะขมิสสัมมณฆมิสสันติอป,ปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปรุเรสันติติ ทโคภควาพิขูอามันเตสิเยปูเยนะพิขเวทะสะสุโรกะทาตูสุเทวตาสันิปต,ติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขูสังขจ,จะเยปิเตพ,พิขเวอเหสุงอตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควาตานังเอตัมเอตะัปะระวาเยวะเทวตาสันิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิ ไม่หังเอตารหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตตมัธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระขาวตาหนังเอตะปะระมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไม่หังเอตารหิอาจิขิตสามิภิกเวเทว,วกานางังกายานังนามานิกิตตยิจสามิภิกเวเทวกายานัง นามานิเทศิษสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุตังสุนาถาสาธุกังมะนะสิกโรธะภาศิตสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิกูปะขวะตัตโตปัจจัสโสสูงภะขวาเอตะทะโจะ สีโลกะมนุกัตสามิยัตถภูมิมาตทาสิตาเยสิตาคิริภัภะลังปะหิตตตะสามาหิตาปูทุสีหาวสาลีนาโลกะหังสาภิสุสาภิสามพุโนโอทาตะามณาะาสาสุทธาวิปะสันนะมานาวิลาพิยโยปัญจสเตยัตาวา่ะเนกาปิลาทเวตะโตอามาันตยิสัทธาสาวเกสารีนีลเต เทวบพกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิขโวเตจะอาตปะมกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษสานะทัศนังอเปเกตสะตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตติงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุษสษานะมัทธสูงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาพุทธาหึงตันจาัพังพระอพิญญายวะวะวัคคิตาวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตทเยโวหังกิตยิศสามิคิระหิอนุปุพดโส ส station, ัตสหัสสาวยักขาภูมมากาปีลวัตถวาอิติมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังชชตาสหัสสาเหวะมะตายักขานาณตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานัง สาตาคิราติสาหัสายักขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสัจิโนโมทัมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังอิเจเตโสระสหัสายักขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวรนาวันโตยัสสัจิโนโมทัมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายักขานานตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสัจิโน โมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านางกุมพิโรราชคหิโกเวบุรัสสนิเวสนางพิยโยนางสตาสหัสสังยักขานางปะยรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงว่านางปุริมัจะติสังราชาทตารถปะสาสติคันทพานางอาทิปติมหาราชายศสิโส ปุตตาปิตจัปภะโวอินทะนามามหาพราอิทธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัจิโนมูธามานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงมะนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุธาโหตัปภาษาตติคุมพันธานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตจัพภะโวอินทะนามามหาพราอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัจสิโน โมทมานาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวานังปันจิปัชิมันจะทิสังราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานางอาทิปติมหาราชายสัติโสปุตตาปีตาจัพภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณะมันโตยสัติโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวาันาัง อุตตรันจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยัขานังอาทิปติมหาราชายาสัสสจิโสอุตตปิตตะฟะโวอินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยสัสสจิโนโมทมานาอภิกามมุงภิกขูนางสมิติงมนงังบุริมะทิสังทัตตรรถโถทักขิเนนะวิรุธะโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุควคเวโรอตุรอตตรังทิสัง จตารูเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทัทละมานาอัทังสุวเนกาปิลัตัทเวเตสังมายาวิโนโทาสาอาคูวันจนะปัญจนิกาสาัทธามายากุเกนทุเวเกณทุวิภูจะวิภูโตสหจันทะโนกามสิโถจะก,กิน,นุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัต มัญโยจะเทวะสูตโตจะมาตริกิตะเสตโนจะคันทับโพนโรราชาชโนสโตอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริระวัชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทับพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาตัชากา กัมภัสตะราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคายาจจิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเชสหาสารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนะมัชชปตาจิตตราสุปันาอิติเตสะนามัง อภยันตะานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหัยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทังชิตาวชิระเหตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัตเสเตอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสจิโนก็อิทิมันโตยัสสจิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธาณเวขสาเวปะจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมูจีสหสตันจะพระริปุตานังสพีวเวโรสนาหมาวกาสันในหิตตวาพระดิงเสนังราหุพัฒมุป,ปาขมุงสมมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาปโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาเยตถาคมณวะรุนาวารุนาเทวาโสโมจยสะยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาสะยะสัตสิโนทัเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตว,วันนันโตยศส,สิโนโมทมานาพิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหาริจะ อสมาจจทุวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยตสูปนิสาเทวาสุริยาสุริยมาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทะมันทะวะราหกาวะสูนางวาสโวเศธโกปาคปูรินทัทโทัศเสตทัศธากายาสพเนานัตตะเวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโน โมทมามาณภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังอัถาคูสาวูเทวาชละมคีสิขาริวะอริทธ,ธกาจาโรชาจะอุม,มาปุพะปุพะนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชากาสุเรยะสุรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนท้าเสตเตทถสถากายาสพเพนานัตตวนันนิโน อิติมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสัตติโนโมทมมนาภิการมุงภิกขุนังสมิตติวะนังนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิดธทัทาปทูสิกาอาคูอาคูวโนปทูสิกาอาถาคูหรยโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนาปาคราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสัติโนทเสเตทัศถากายาสัเพนานัตตะวนันนิโน อิติมันโตชุติมันโตว,วันนะว,วันโตยัสสัตติโนโมทัมานาพิกาโมงพิกุนังสมิติงมะนังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคาณสาสหาโอทาตะไครหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาศัทธามัตตาหารัคชามิสกาจะยสัสสัตติโนทนะยังอาคาปะชนโนโยทิสาอภิวัตสติทัศเสเตทัศสากกายาสัเพนานัตตะวนินโน อิติวันโตชุติตว,วันโตวันณะวันโตยัสสัจจิโนโมโทัมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงมะนางเขมิยาตุสิตายามากัถกาจกยายัสสัจจินโนสมพิตาการามัเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรตินโนอาคูอคัฐาคูปรนิม,มิตาทเสตเตทสถากายาสภเณน,นัตตะวนินโน อิติมันโตชุติมันโตวันณามันโตยัสสัจจิโนโมทัมานาวิกามุพิกผูนังสมิติงมะนังสัทเทเทวะนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนยามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัศนิสาสหะปวุทธะชาติมัคคีลังโอขะตินะมนาสวังทักเคมุขตรงนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุพรรมมาประมัตโตจะปุตตาอิธิมัตโตสหะ สันนังกุมาโรติดโสจะโสปาคะสมิตติงว่านางสหัสสะพรม,มะโรกานังมหาพรมมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทะเสถะอิสราอาคูปัญจะปัญเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัชชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิก,กันเตสินเทเทเวสพรม,มเกมาราเสนาภิกามิ ปัสะกันหัดสมัททิยังเอตหคันทะทะพันทะทะราเคนะพันทะมัทุโวสมันตาปริวาเลทะมาโววุจินทะโกจินังอิติทัตทะมหาเสโนโันหเสนังอเปสยิปานินาตะระมาหจัสารังกตวานะเพระวังยถาปะวุสโกเมโข ธนยันโตวสวิตชุกโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุธโธอัสวังสวัสเสตันจะสัพพังอภิญญาะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารณีลเตมาระเสนาอภิกันตาเตชิเตวิจานาถาภิขากขะวเตจะอาตปปมักรุงสุตวาพุทธะสาสนัง วิตราเคหิปกามูเนสังโรงบัมปิอินเชยุงสัพเภวิชิตสังคามาพยาติตายสัจิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่สิบหมงคลจกักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยะสิทธิมหิติมหาคุณาปริมิตตปุญญา ทิการะสะสพันตรายะนิวารณะสมะทัสสะพระคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะทวติงสมัมมาหะสัมติงสัมมาหาปุริสะรคณนานุภาเวนะอาศีตะยานุพะยัญชานะนุภาเวนะอัตุะรักะตมังฆา,านุภาเวนะจพันนารังศิยานุภาเวนะ เกตุมารานุภาเวนะทัะปาระมิตานุภาเวนะทัศอุปปาระมิตานุภาเวนะทัะปรมัทะปาอะรมิตานุภาเวนะสีระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระานุภาเวนะเยนะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติ หัตสธรรมมขันธานุภาเวนะณวโรกุตตะระธรรมานุภาเวนะอัถังคิกะมัคขานุภาเวนะอัฏฐสัมมาปติยานุภาเวนะชรละพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะณานุภาเวนะทัศภาลญานุภาเวนะสัพพัญญะตะณานุภาเวนะเมตากรลุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะพระปริตานุภาเวนะ รัตนตยะสาราน,านุภาเวนะตุยหังสัพพะโรคะโสกุปตเะวะทุกขโทมณสุปยาสาวินสสันตุสัมภะอันตรารยาปิวินตสันตุสัพพังสัพพะสังกปาตุยหังสม,มิชันตุทีคายุตาตุยหังหังหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพะธาอากาสะปะพะตะวณะภูมิขังคา,งามหา S.> สมุทาอารักขาเทวตาสตาตุมเหอนุรักข <spiritual> ันต <ative> ุพระวัตุสัพท์พระมังคลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาศัพท์พระพุทธานุภาเวนะทตาโสถีพระวันตุเตพระวัตุศัพท์พระมังคลังรักขันตุศัพท์พเทวตาศัพท์พระธรรมานุภาเวนะทตาโสตถีพระวันตุเตพระวัตุศัพท์พระมังครังรักขันตุศัพท์พเทวตาศัพท์พสังขานุภาเวนะทตาโสตถีพระวันตุเต นักขตยักขภูตานางปาปักขหานิวารนาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตยักขภูตานางปาปักขหานิวารนาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตยักขภูตานางปาปักขหานิวารนาปาริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวปที่สิบหกพัทเทกัต พัเทเธกรัตตคาถาอาติตังนานวาคเมยะัะปะติกังขีอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจะอานาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรัง อาสังขุปปังตังวิาาะมนุพรุหายยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นเพิงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ผูโผงเถิดอาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขา,ารันเตนะมหาศีนีนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมะตันทิตงังตังเวพัทยการตโตติสันโตอาจิเคตะอาจิคเตมูนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจครานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการละัชะนี้แล บทที่17เอภินหปัจจะเวคณะปาถะชาลาธรรมโมมหิชระชราังอนตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ธรรมโมมหิพระยาทิ่งอนตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณธรรมโมมหิมารณังอานาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะระเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระธาตุจากของัะของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสโกมะหิกรรมทายาโทกรรมโยกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยยังกรรมมังกริษสามิกรยานังวาปาปรกังวาตัดสะทายาโทภาวิษสามิเราจะทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอําเหหิอภินหังปัจจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยานน่างนี้ทุกๆุกวันเทินทุ